ในรอบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีบุคคลจากหลายวงการ มีเรื่องราวโดดเด่น ทั้งแง่มุมที่สร้างความเชื่อมั่น สร้างความหวัง สร้างกำลังใจให้แก่คนไทย ได้ไม่น้อยไปกว่าปีที่ผ่านมา เริ่มต้นจากซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง กุนซือทีมชาติไทย ที่ช่วยกอบกู้ชื่อเสียงทีมชาติไทย จากจุดตกต่ำที่สุดให้กลับขึ้นมาผงาดอยู่ในระดับแถวหน้าของอาเซียน ตอกย้ำความคลั่งไคล้และความตื่นตัวในกีฬาฟุตบอลขณะที่โค้ชซิโก้กำลังจะพาทีมไทยเข้าสู่สังเวียนเอเชียนคัพและฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสุดท้าย ด้านฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยก็ไม่น้อยหน้า มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำทุ่มทุนและทุ่มเทแบบสุดตัว พาทีมไทยคว้าแชมป์อาเซียนที่เวียดนาม และสร้างประวัติศาสตร์ พาบอลไทยไปบอลโลกที่แคนาดา แถมโชว์ฟอร์มดีเกินคาดด้วยการคว้าชัยชนะเหนือไอวอรี่โคสต์สร้างความสุขให้แก่คนไทยทั่วหน้า ผู้หญิงไทยอีกคนก็สร้างประวัติศาสตร์ในเวทีขาอ่อน แนท อนิพรณ์ เฉลิมบูรณวงศ์สาวงามคนแรกในรอบ ยี่สิบเจ็ด ปี ที่เข้าสู่รอบ สิบ คนสุดท้ายในเวทีประกวด Miss Universe สองพันสิบห้า พร้อมกับคว้ารางวัลชุดประจำชาติยอดเยี่ยม ตุ๊กตุ๊ก Thailand บ่งบอกความเป็นวัฒนธรรมไทยร่วมสมัย สร้างความดีใจให้กับกองเชียร์ทั่วประเทศ ส่วนบุคคลต้นแบบที่คนไทยเทกำลังใจช่วยระหว่างนอนป่วย รักษาตัวด้วยอาการแทรกซ้อนรุนแรงจากฤทธิ์ของไข้เลือดออก ปอทฤษฎี ผู้ทำประโยชน์เพื่อสังคม และได้ชื่อว่าเป็นดารานิสัยดี อาการป่วยหนักเข้าขั้นวิกฤต ต้องปั๊มหัวใจหลายครั้ง ต้องมีการสละอวัยวะหลายส่วนเพื่อรักษาชีวิต ลมหายใจหล่อเลี้ยงด้วยกำลังใจทั้งจากครอบครัว รวมทั้งน้องมะลิ ลูกสาวตัวน้อยวัยสองขวบ ที่กลายเป็นขวัญใจสื่อมวลชนทุกครั้งที่ปรากฏตัว อีกเรื่องที่ต้องลุ้นกันอย่างใจจดใจจ่อจากบุคคลเด่นด้านเศรษฐกิจ สมคิดจาตุศรีพิทักษ์ รองนายกรัฐมนตรี ที่ถูกคาดหวังให้เข้ามาช่วยกอบกู้เศรษฐกิจของประเทศ มีการตั้งทีมเศรษฐกิจชุดใหม่ และเร่งออกมาตรการกระตุ้นมากมาย เช่น อัดเงินก้อนใหม่เข้ากองทุนหมู่บ้าน จัดสรรเงินพัฒนาท้องถิ่น และกระตุ้นการลงทุนภาครัฐและเอกชน หวังฟื้นเศรษฐกิจให้ได้ภายในปี ห้าเก้า การเรียกความเชื่อมั่นยังมาจากภาพลักษณ์ที่ดีของคนไทยที่สร้างให้เกิดขึ้นในสายตาของต่างชาติ เช่นที่เป็นข่าวโด่งดังไปทั่วโลกจากกรณีชัดอุบลจินดา ชาวกระบี่ที่ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวสองสามีภรรยาชาวนอร์เวย์ โดยให้เหยียบหลังขึ้นจากการจมโคลน ปฏิภาณไหวพริบและความมีน้ำใจที่ไม่หวังผลตอบแทน ทำให้เขาได้รับคำชื่นชมมากมาย รวมทั้งได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์เหรียญเงินดิเรกคุณาภรณ์ บุคคลโดดเด่นหน้าใหม่ยังต้องพูดถึงคนคนนี้ พิชญ์ โพธารามิก นักธุรกิจวัย สี่สิบสอง ปี บุตรชายของดรอดิศัยโพธารามิก อดีตรัฐมนตรีหลายกระทรวง ผู้ก่อตั้งบริษัท จัสมิน อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัดมหาชน ซึ่งเพิ่งชนะการประมูล และก้าวเข้าสู่ธุรกิจผู้ให้บริการ สี่จี คลื่นความถี่ย่าน เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ ในนามบริษัทลูกอย่าง Jazz Mobile Broadband บุคคลเป็นหมื่นเป็นแสนคนที่โดดเด่นมีภาพจำ คือนักปั่นจักรยานทั้งหลายที่ร่วมในกิจกรรมยิ่งใหญ่ระดับประเทศ ทั้ง Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ และ Bike for Dad ปั่นเพื่อพ่อ ไม่เว้นแม้แต่เด็กชายไร้แขนทั้งสองข้าง น้องทามวัฒนคำอินวัย สิบเอ็ด ปีจากพิษณุโลก ที่มีความมุ่งมั่น จนได้รับพระราชทานจักรยานสำหรับเด็กไร้แขน จากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร การขับเคลื่อนไปข้างหน้า การก้าวไปข้างหน้า ยังต้องเกี่ยวข้องกับบุคคล เช่นนายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผู้นำรัฐบาลที่เจตนาจะคืนความสุขให้กับคนไทยทั้งชาติ นอกจากการส่งเสริมกระบวนการร่างรัฐธรรมนูญ การปฏิรูปและการบริหารประเทศ เพื่อคืนความเชื่อมั่นทั้งการเมืองและเศรษฐกิจ บุคลิกส่วนตัวแม้จะมีมาดดุดัน แต่คนทำงานใกล้ชิดจะรู้ว่า นายกรัฐมนตรีเป็นคนมีมุกตลกเยอะ และนิสัยส่วนตัวมักสร้างสีสัน จนถือเป็นบุคคลเด่นที่สมควรถูกบันทึกไว้ในรอบหนึ่งปี